สวัสดีค่ะ พี่แตงกวามาแล้วค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ในวันฝนพรำแบบนี้ วันนี้เราจะมาดูความลับจากน้องไมมินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตามที่น้องเขาบอกกัน ให้เกียรติโดยอายุมิจังนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกด bye bye เขาดูเลย จากนั้นตามด้วย Carry หรือการอุ้มค่ะ ก็จะเห็นว่าเป็นแบบที่น้องไมมินเขาบอกเลยค่ะ เพื่อนเนี่ยจะไหลลง มันน่าจะเป็น bug bug หนึ่งแล้วนะ spoil นิดนึงที่ใช้อายุมิเนี่ยเนื่องจากวันนี้มีความลับในรูปแบบเรื่องสั้น ซึ่งเธอเป็นนางเอกค่ะ โอเค เห็นเกมไม่อัปเดตนานแล้วแบบนี้พี่ก็ชักจะหวั่นๆเหมือนกันนะ ว่าข่าวลือจะเป็นจริง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะโครงการของพี่เนี่ยนอกจากจะเปิดช่องที่ไม่เกี่ยวกับเกมแล้ว ยังจะเปิดเกี่ยวกับเกมอีกด้วยนะ แต่ต้องใช้โน้ตบุ๊ก spoil นิดนึงค่ะว่าเป็นแนวจำลองสถานการณ์เหมือนกันแต่ต้องเล่นใน พี ซี เท่านั้น รอนิดนึงแล้วกันนะ ปลายเดือนนี้เอง วันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องโบสะดวกหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีความลับในรูปแบบเรื่องสั้นของอายุมุกับอายุมิ ฝาก support ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย